สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทานซีฟู้ด <laughs> เมี่ยงเมี่ยง เมี่ยงหมึกกุ้งค่ะทุกคนเมี่ยงหมึกกุ้ง กับน้ำจิ้มแซ่บๆของเรานะคะ ยังไม่ได้ชิมเลย มาจ้ะ อ๋อโธ่ ขนมจีนก็มีนะ อืม อะไรชอน อืม เจ้าเนี่ยเป็นคนไทยแหละ กินหยังก็มัก แก้มนั่นแก้มนี่ กระบี่ ให้ผัดกะเพรา กินผัดกะเพราแต่ไม่ใส่กะเพรา ผัดกะเพราหมู แต่ยังกินกับแคบหมูอีก ดูหมูอุตส่าห์เราอุตส่าห์ไม่ใส่มันให้ เพราะว่า ไว้ ไฮคอเลสเตอรอล เดี๋ยวดีขอ ทิชชู่หน่อย ยับกิน thank you ปลาหมึก อร่อยค่ะทุกคน กุ้งก็หวานหวาน กุ้งนะเวลากินแบบเนี้ย ไม่แกะเปลือกนะทุกคน เพราะมันจะสุกเกินแล้วเรา มันจะไม่หวาน มันจะแข็ง อืม ไม่มีอะไรให้ชอนกิน ชอนกินซีฟู้ดไม่ได้ ไข่ ไข่ปลาหมึก อร่อย อร่อย ขนมจีนก็มีจ้ะ คำใหญ่ไป สุขสันต์วันตรุษจีนนะทุกคน วันนี้เป็นวันอะไรอะเรา วันไหว้ใช่ไหมวันนี้ ไปร้านค้านะทุกคนเงียบมากเหมือนป่าช้าเลย เขาไม่มาซื้อแล้วนะ เขาไหว้ไปแล้วนะวันนี้เนาะ เขามีแต่จะไปกินกันใช่ไหม เราไม่ใช่คนจีน เราได้สามีจีหน้าจีนแต่ว่าไม่ใช่คนจีน จีนปลอม It's fake fake Chinese is you copy โอ้จีน copy เอาอ่างเปามา ไม่มีอะไรเกี่ยวกับจีนเลย มีนะ <laughs> เวลาไปร้านจีนนะทุกคนตลกมากเลย ทุกคนจะไม่คุยภาษาอังกฤษกับตาบีนะ พนักงานอ่ะ เขาไม่ค่อยชอบเข้าไปนะ เขาฟังไม่รู้เรื่อง คนจีนก็จะชุ้งจ้งจุ้งจ้ง <laughs> ภาษาจีนกับเขา <laughs> เพราะหน้าเขาจีนไง คนที่ทำงานใน คนจีนที่ทำงานในร้านเอเชียนะ เชื่อไหมทุกคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ อืม ขนาดแคชเชียร์บางคนนะ ยังไม่ค่อยได้นะ บางคนไม่ได้เลย ยังเป็นแคชเชียร์เฉยเลย เวลาเกิดปัญหาอะไรเขาก็จุ้งจ้งจุ้งจ้งภาษาจีนเขาน่ะ ตลกมากไหมแต่ก็จะเสียเปรียบนะทุกคน ถ้าใครไม่ได้ภาษาอังกฤษนะ เราไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันแหละ ไปอยู่เมืองไทย ถ้าคุณไม่ได้ภาษาไทย คุณก็จะโดนเอาเปรียบเนาะ ไปเมืองไทย เขาบอกว่า เห็นเพื่อนบอกนะว่า เวลาเข้าไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่า วัดพระแก้วหรือว่า ปางช้างอะไรเงี้ย ถ้าคนไทยก็ราคาหนึ่งนะทุกคน อืม ไม่มีไม่กินซีฟู้ด แต่ถ้าเป็นฝรั่ง หรือว่าคนต่างชาติก็อีกราคาหนึ่งนะ ทุกที่เลย อืม ไข่ปลาหมึก นุ่มดี อืม อร่อยไหม หัดชมบ้างนะ ถ้าไม่ชมนะ เดี๋ยวจะปรับ ฉันจะไม่ทำอาหารให้คุณกิน จะให้คุกกิ้งกินเอง แบนดอนน่ะ เขาอยู่เป็นนะ อยู่เป็นมากกว่าพ่ออีก พ่อนะ ไปเมืองไทยใครทำอะไรมาให้ เฉย thank you เฉยๆ อยู่ไม่เป็นเลย แบนดอนนะ ใครทำอะไรให้ อู้ อร่อย อร่อยมากเลย อยู่เป็น ต้องขอแบนดอนกินนะ อยู่อะ <laughs> แบนดอนขอบคุณครับ ชอบมากครับ เอาจริงๆนะ ไม่ได้สอนนะ แบนดอนอะ เป็นเอง พ่อก็บอกว่า อืม มันกล้าเนาะ เห็นปะ ยังไปว่าลูกอีกเด้ แต่อยากอายแทนเพิ่นว่า <laughs> ลูก ลูกกล้านะ พ่อน่ะ อยู่ข้างหลังลูกว่ะ แล้วก็มานินทาลูกว่า อู้ แต่ละอายแทนเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่กล้าคือเขา ตะบีนะ ไปไหนนะ ไม่ได้กินข้าวหรอก เพราะคนเขาจะคิดว่าหญิง เขาไม่หาให้กิน แต่จริงๆไม่ใช่เนาะ ไม่ได้หญิง พูดไม่เป็น ไปซื้อเขา ตามบ้านนอกเนี่ยก็ไม่ได้กินหรอกเพราะว่าพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง เบ้าลาวก็ไม่ลาว แต่ไทยก็ไม่ไทย วันนี้ไอศครีมจะเบิร์นยัง
ไอติม
ไอติม <laughs> อืมได้กินอยู่ ก็จะได้กินไอศครีมแท่งอ่ะไอติมแท่งอ่ะ อืม จะไม่ได้กินไอศครีมโคนไปเมืองไทยอ่ะ มีเพื่อนแนะนำว่า อย่าให้ลูกให้ผัวแกพูดอะไรนะเวลาไปเที่ยวอ่ะ เดี๋ยวเขาจะ ชาร์จเพลงเขาว่า หน้าผ่านแล้วแต่ว่าสำเนียงยังไม่ได้ สำเนียงคนไทยยังไม่ผ่าน <laughs>